สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้บรรยากาศเช้าๆนะคะ วันก็จะมาปลูกผักสวนครัวกันนะคะ ซึ่งวันได้ตัดต้นมาแล้วนะคะ จะปลูกประมาณ สี่ถุงดำเล็กนะคะ ที่วันได้ปลูกไว้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผักวอเตอร์เกรส หอมแบ่งศรีสะเกษ และผักต่างๆนะคะ ที่วันได้ลงไว้ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้บางอย่างนะคะ ต้นไม้ประดับ ผักต่างๆ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตได้ดีมากในดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันจะมาปลูกผักสวนครัวเพิ่มนะคะ บรรยากาศเช้าๆแล้วก็จะมาปลูกลงดินภูเขาไฟวันได้ตัดแบ่งเป็นสองท่อนนะคะ วันนี้ก็จะลงปลูกเลยนะคะ แล้วก็จะปลูกแบบนี้นะคะ เจาะเข้าไปในรูแบบนี้นะคะ ที่วันได้เตรียมดินไว้ จะเป็นดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะปลูกประมาณ ห้าต้นนะคะ เจาะหลุมให้ลึกนิดนึง เวลาผักเจริญเติบโตขึ้นมาก็จะพอดีและสวยงาม ถ้าเราไม่ตัด ต้นก็จะยาวเกินไป มันก็จะทำการกดดินให้แน่นนะคะ ได้หนึ่งกระถางแล้วนะคะ หรือว่าหนึ่งถุงดำแบบนี้ ผักสวนครัวเป็นผักที่ปลูกไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป แล้วก็จะตัดแบ่งครึ่งแบบนี้ กดลงให้แน่นนะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ผักก็จะงอกขึ้นมา และแตกรากนะคะ ก็จะรับประทานกับเมี่ยง ปลูกประมาณห้าต้น มันก็จะชำดินไว้แล้วนะคะ พรวนดินไว้ ก็จะแบ่งผัก ออกเป็นสองท่อน ผักสวนครัวที่เขตอำเภอขุนหาญก็ถือว่ายังหาได้ไม่ยากนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผักพื้นบ้านที่ลงปลูกไว้ เพื่อเก็บใบไว้รับประทาน ใบก็จะมีประโยชน์ ส่วนมากก็จะนำไปรับประทานกับเป็นพวกเมี่ยงนะคะ หรือไม่ก็จะทำใส่พวกแกงหอยจะอร่อยนะคะ นี่ก็เป็นผักสวนครัว ที่เราเก็บไว้ ข้างรั้วบ้านริมรั้ว มาเพื่อที่จะ เพาะปลูก อีกไม่เกินสิบวันนะคะ ผักก็จะแตกราก ส่วนมากมันก็จะลงเป็นพวก ผักสวนครัวไว้เพราะว่า ปลูกได้ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป แล้วก็จะกดดินให้แน่นปลูก ถุงดำละห้าต้น เพราะว่าเวลาผัก เจริญเติบโตขึ้นมา ก็จะได้มีความสวยงามไม่ต้องยาวมากเกินไป นี่วันก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไว้ที่ร่มๆประมาณ สิบวันเพื่อให้ผัก ได้เจริญเติบโตและไม่ได้โดนแดดมากนะคะ วันก็จะพาท่านไปชม ผักสวนครัวด้านในที่วันได้ ลงปลูกไว้ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นผัก วอเตอร์เกรส หอมแบ่งศรีสะเกษ ผักที่ลงปลูกใน ขวดพลาสติก ที่เหลือใช้พริก ผักโขมโบราณนะคะ ด้านหน้าโน้นก็จะแห้งนิดนึงเพราะว่า อีกไม่นานผักก็จะฟื้นตัว และแตกรากแตกยอดขึ้นมาใหม่ ค่ะ นี่ก็จะเป็นผักปลังพื้นบ้านที่ ปลูกไว้ใน ถุงพลาสติกดำเห็นไหมคะ ต้นอวบมากนะคะ ดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีแมลงเจาะนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสารเคมี มันก็จะเป็นว่านนะคะ ไม้ประดับ ต้นแคสีแดง และที่สำคัญก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ต้นหมาน้อยตอนนี้กำลังแตกยอดนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นใบสะระแหน่ นี่ค่ะ ไม้ประดับ ที่มันเพาะไว้และ หอมแบ่งศรีสะเกษ ผักปลังก็กำลัง แตกยอดขึ้นเยอะแล้วเห็นไหมคะ ต้นอวบมาก ความสำคัญของผักพื้นบ้านเราสามารถที่จะ นำผักต่างๆมาลงเป็น กระถางหรือว่าถุงพลาสติกดำแบบนี้เพื่อให้ผัก ได้เจริญเติบโต เพราะว่าที่บ้านไม่มีเนื้อที่เยอะนะคะ เราสามารถที่จะนำผักต่างๆปลูกลง กระถางหรือว่า ถุงพลาสติกดำ เอาไว้รับประทานนะคะ อย่างผักวอเตอร์เครสมันก็จะลงเป็น ถุงพลาสติกดำและลงใน กระถางแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดเยอะมาก แต่ว่าแมลงก็มารบกวนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกหอยส่วนมากมาเจาะ รับประทานพวก ใบและยอดอ่อน แล้วก็จะเก็บไปปล่อยทุกวันนะคะ เห็นไหมคะว่าผักที่ปลูกลง กระถางหรือว่าเป็น ถุงพลาสติกดำก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ในดินภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ นี่ก็ปลูกไว้ทำพันธุ์เพิ่ม หอมแบ่งโบราณ ต้นก็จะใหญ่แบบนี้นะคะ หอมแบ่งศรีสะเกษ พริกก็กำลังจะออกดอกแล้วนะคะ มะเขือก็ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ จะเป็นมะเขือ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเน่าแล้วก็จะเด็ดทิ้งนะคะ นะคะ แล้วก็รดน้ำช่วงเช้าเย็น ผักวอเตอร์เกรสที่วันปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนก็กำลัง แตกยอดออกรากเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีในดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ แก้วมังกรที่ลอง ชำดูนะคะ ในดินภูเขาไฟก็ กำลังเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ ต้นไม้ประดับ ก็กำลังฟื้นตัวและผักต่างๆนะคะ ต้นบอนที่วันปลูกไว้ก็เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ ถ้าเรามีเวลาว่างเราก็จะมาปลูกผัก แบบนี้นะคะ ช่วงเช้าๆและช่วงเย็น ผักพื้นบ้านไว้รับประทานเอง และเป็นการขยายพันธุ์เพิ่ม เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ เห็นไหมคะวันปลูกเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณสี่ถุงดำเล็ก เป็นผักพื้นบ้านผักโบราณ เพราะว่าสมัยนี้ ผักพื้นบ้านค่อนข้างหายากแล้ว เพราะว่า บางท่านก็ไม่นิยมรับประทานและ บางท่านก็รับประทานไม่ค่อยเป็น ส่วนมากก็จะรับประทานผักที่เขาปลูก ทั่วไปอย่างเช่นคะน้า เด็กๆก็จะรู้จักกัน อย่างผักพื้นบ้านเด็กก็รับประทานไม่ค่อยเป็นแล้ว ค่ะ นี่วันก็ปลูก ผักพื้นบ้านไว้ รับประทานนะคะ ไว้ทำแกงไว้รับประทานกับเมี่ยงหรือไม่ก็เป็นพวก ลูกชิ้นทอด ค่ะ นี่ก็เป็นความสำคัญของ ผักพื้นบ้านที่เราได้ ขยายพันธุ์เพิ่มปลูกเพิ่ม อีกไม่นานมันก็จะเก็บผัก ที่มีอยู่ตามริมรั้วแบบนี้นะคะ ผักใบสะระแหน่ ผักที่กินกับลาบ ว่านหางจระเข้ ผักบอลก็ปลูกเพิ่มนะคะ ใบกะเพรา ผักต่างๆที่ปลูกไว้รอบๆบ้านนะคะ เราสามารถที่จะนำมาขยายพันธุ์เพิ่มได้หมดทุกอย่างนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ วันจะได้พาท่าน มาปลูกผักด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ